สวัสดีครับ ผมจะมาฝึกจิตนั่งสมาธิ challenge ตัวเองภายใน 21 วัน แล้วมาดูผลการเปลี่ยนแปลง ได้ใช้เสียงนำสมาธิของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสี ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทุกคนหาที่นั่งสบายๆนะครับ หายใจลึกๆสักรอบหนึ่ง3 ครั้งหายใจลึกๆ3 ครั้งนะครับ แนะนำนะครับให้หน้ายิ้มอมยิ้มเล็กๆนะครับหน้าคุณจะได้ผ่อนคลาย อันนี้เป็นเทคนิคที่ทิชนัทฮันนะครับหลวงปู่ทิชนัทฮันสอนมาผมชอบมากเลย ทุกครั้งที่ดึงสติกลับมาเทคนิคหนึ่งคือ หน้าเราอมยิ้มเล็กๆไม่งั้นเดี๋ยวคนนึกว่าเจอหน้าเราก็จะนึกว่าเราดุเครียดตลอดเวลาขมวดคิ้วหน้าผากย่นตลอดเวลานะครับ หายใจลึกแล้วไปอยู่ในที่นะครับขอร้องไปอยู่ในที่ที่รู้ว่าจะไม่มีใครรบกวนให้เสียงเงียบๆรู้ว่าจะไม่มีใครมาเคาะประตูสัก10 นาที ครับดีที่สุดเลยก็นอนบนเตียงอยู่บนเตียงไปเลยนะครับ ก็ได้ ตอนนี้ผมกำลังจะนำคุณ เข้าสู่การ สมาธิ สู่คลื่นอัลฟา เป็นคลื่นสมองที่แห่งความคิดสร้างสรรค์ มีสติ และรีแลกซ์ผ่อนคลาย ทุกคนหายใจเข้าครับ ระหว่างหายใจออก ให้เห็นเลข3 3 ครั้ง ให้คุณผ่อนคลาย ทุกช่วงของร่างกาย ให้คุณผ่อนคลายเท้า ให้รู้สึกเหมือนกับว่า มี ความรู้สึกสั่นสะเทือนเล็กๆที่เท้า ให้ทุกคน ส่งพลัง ไปที่ เข่า และขา รู้สึกถึงพลังสั่นสะเทือนเล็กๆแล้วผ่อนคลาย ทุกคน มุ่ง ส่งพลังไปที่ ต้นขา รู้สึกถึงพลังสั่นสะเทือนเล็กๆแล้วก็ผ่อนคลายเลย ส่งพลังไปที่ลำตัว รู้สึกถึงพลังสั่นสะเทือนเล็กๆ แล้วก็ผ่อนคลาย รู้สึกถึงส่งพลังไปที่ แขน และมือ นิ้ว รู้สึกพลังสั่นสะเทือนเล็กๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ส่งพลังไปที่ คอและไหล่ รู้สึกถึงพลังสั่นสะเทือนเล็กๆ แล้วผ่อนคลายมัน ส่งพลังไปที่หน้า คิ้ว หน้าผาก อมยิ้มเล็กๆ รู้สึกถึงพลังสั่นสะเทือน แล้วก็ผ่อนคลาย ส่งพลังไปที่หนังศีรษะ อวยพรมัน ส่งพลังความรัก ไปที่มัน ขอบคุณ ขอบคุณหนังศีรษะ ขอบคุณทุกส่วนของร่างกาย และผ่อนคลายมัน ตอนนี้คุณอยู่ในเลเวลที่3นะครับ ระดับที่3ต่อไปผมจะนำคุณลงไปลึก ลงไปอีก ไประดับที่2ระดับที่2คือการผ่อนคลายจิตใจ เราทำได้โดย นึกภาพสถานที่ ที่ธรรมชาติ ที่โปรดของคุณ ให้นึกภาพตอนนี้เลยครับ ตอนนี้ให้หายใจเข้าลึก แล้ว หายใจออกเห็นเลข2 3ครั้ง ตอนนี้คุณได้อยู่ในระดับจิตที่2แล้ว ต่อไปผมจะนำคุณลงไปสู่ระดับ1ระดับที่1ก็คือระดับแห่งอัลฟา ให้หายใจลึกๆ ตอนหายใจออก ให้คิดถึงเลข1 3ครั้ง ตอนนี้ คุณได้อยู่ในระดับ อัลฟาแล้ว ให้เชื่อใจในกระบวนการนี้ไปเลย ว่าตอนนี้แหละ คุณอยู่ในอัลฟาแล้ว ให้พูดกับตัวเองว่า นั่นนี่แหละ คือระดับอัลฟาของฉัน ต่อไปผมจะนำคุณลงไปลึกยิ่งกว่าอีก โดยการนับ10จนลง1คุณจะลงไปลึกขึ้นลงไปอีก คุณจะมีพลัง power พลังจิตยิ่งเข้มข้นมากขึ้นไปอีก10 9 8ลงลึกลงเรื่อยๆ7 6 5ลึกลงอีก ลึกลงอีก4 3 2 1ตอนนี้คุณอยู่ในระดับที่ลึกมาก เป็นอัลฟาที่ลึกมาก คุณมีพลังจิตที่ยิ่งใหญ่มีพลังสมาธิที่ยิ่งใหญ่ คุณพร้อมแล้วที่จะรับโปรแกรมใหม่ พูดกับตัวเองว่าฉันพร้อมแล้วที่จะรับโปรแกรมชีวิตอันใหม่ พูดตามผมนะครับ ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือ พูดในใจ ชีวิตฉัน สุขสบาย ชีวิตฉัน มีแต่โชคดี ทุกสิ่งที่เข้ามา ดีสำหรับฉันเสมอ แม้ว่าตอนแรก จะไม่ดีจะดูเหมือนไม่ดี แต่ฉันจะไม่ ไปตีความหมายแบบนั้น เพราะฉันรู้ว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ เกิดมา ดีสำหรับฉันทุกอย่าง และเมื่อฉันเชื่อมต่อกับมหาปัญญา ในขณะที่อยู่ อัลฟา ฉันจะได้รับการนำ ให้ไปอยู่ใน step ต่อไป ขั้นต่อไป ที่ใช่ แล้วฉันก็จะมองกลับมา แล้วเห็นว่า สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือโชคดีของฉันสุดๆ ฉันเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดชีวิต ฉันเป็นคนหน้าเด็ก อ่อนเยาว์ หุ่นดีตลอด สามารถ enjoy อาหาร แล้วก็คงความหุ่นดี สุขภาพดีตลอดชีวิต ทุกคน ตื่นเต้นกับฉันมากทักตลอดว่า ทำไมเธอมีแต่สุขภาพดี ร่างกายของฉันหน้าตาของฉันบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีงาม สมส่วน อ่อนเยาว์ตลอดกาล ไม่ว่าจะอายุมากขึ้นแต่กลับไปว่าร่างกาย biological ชีวะร่างกายอายุน้อยลงตลอด นี่คือฉัน คืนนี้ ถ้าคุณมี คำถามอะไร ที่จะสั่งให้จักรวาลทำให้จักรวาลหาคำตอบ คุณสามารถโปรแกรม ในช่วงก่อนนอนได้ บอกให้จักรวาล บอกคุณในความฝัน หรือส่งสัญญาณ บางอย่างมา มีสิ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องใด ทางออกในเรื่องใดสั่งจักรวาลไปได้ นี่คือ power ที่คุณมีอยู่ในช่วงอัลฟา นี่คือ power พลังของคุณ ต่อไปนี้ผมจะนำคุณ ออก ไปสู่ช่วงภาวะ การตื่นปกติ ไปสู่เบต้า ผมจะนับ5ผมจะนับ1ถึง5เมื่อผมนับถึง5ให้ลืมตาขึ้น และคุณจะรู้สึกสดชื่น สุขภาพดียิ่งกว่าเดิม จีเนียสฉลาดยิ่งกว่าเดิม อิ่มเอิบใจ มีความสุข และอยากทำสมาธิแบบนี้อีก คุณจะสามารถใช้พลังจิตนี้ที่ผมสอน ในเรื่องที่ดีเท่านั้น ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อ มวลมนุษยชาติเท่านั้นคุณจะไม่สามารถ ถ้าคุณจะไม่สามารถใช้พลังจิตนี้ในการที่เป็นทำร้ายใครได้ ถ้าคุณใช้พลังจิตนี้ในการที่ทำร้ายใครได้คุณจะไม่ได้ผลสำเร็จ แต่ถ้าคุณช่วยคนได้เยอะ พลังจิตของคุณจะแก่กล้ามากยิ่งขึ้น เพราะพลังงานแห่งจักรวาลจะไหลไปสู่คน ที่ช่วยคนจำนวนมาก ขึ้นมากขึ้น 1 2 3ขึ้นมา ขึ้นมา คุณรู้สึกดีมาก คุณกำลังรู้สึกดีมากคุณกำลัง จะเข้ามาอยู่ในสภาวะการคิดแบบปกติ 4 5ลืมตาครับ ตอนนี้คุณก็รู้สึกดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นสุขภาพดียิ่งกว่าเดิม นี่คือผลลัพธ์ของการนั่งสมาธิ เป็นไงครับเพื่อนๆ